เจอกันอีกแล้วนะก็อยากแวะก็แวะ
อืม
เป็นร้านหอมจันทร์นะในเชียงราย
รู้จักได้ไง
ฮะ
รู้จักได้ไง
คุณลิกเขา search มาแหละก็เลยอ่ะ
ไม่ได้ search ขึ้นหน้า ad Facebook
อ๋อขึ้นหน้า ad ใช่ไหม
แล้วแบบอุ้ยร้านนี้น่ากิน
เออ
ก็เลยมาเขาแบบมันดูแบบไทยๆดีอ่ะแบบด
อืมู
เขามีสไตล์ดีอ่ะนี่เดี๋ยวว่านะแต่กินข้าวอย่างนั้นเราจะกินไอติมด้วย
นี่มา
ไอติมเขาน่ากิน
อ๋อคุณจะกินไอติมด้วย
อ่าใช่
คุณเพิ่งพีลาทิสมาแล้วก็ไอติมต่อ
ใช่
อืม
ออกกำลังกายมา burn ไปแล้วไงกินต่อ
อ๋อ ก็คือเอาง่ายมาเพราะว่าเห็น ad Facebook
ใช่เห็น ad Facebook ก็เลยมา
เออ ก็ดี
แต่ว่าร้านบรรยากาศเขาโอเคเลยชอบ
นี่ไงพวกนี้เห็นป่ะเนี่ยขนมไทยขนมมันไม่เคยเห็นเลย
จริง
หอมโค้งเฮ้ยเนี่ยหอมละมุนนี่ไงเป็นชุดเดี๋ยวค่อยกิน
ขอดูกับข้าวก่อนกลัวกินไม่หมด
ค่อยกินทีหลังใช่เราสั่งไป
อ่ะเราเปิดให้เพื่อนดูราคากันช่วงนิดนึงตั้งแต่หน้าแรกให้เพื่อนดูอาหารก่อน
เนี่ยไม่แพงนะ ไม่แพงเลยเนี่ยดูดิ
เผื่อใครสนใจ อ่ะราคาจับต้องได้
เนี่ยของหวานนะ น่ากินมากเลยอันนี้ผมอันนี้อยากลองดูป่ะ เค้กไทย
ซื้อกลับบ้านก็ได้นะ
เออเดี๋ยว
เอากินข้าวก่อนแล้วเนี่ย
ดูแบบ
เราดูตื่นเต้นแล้วก็วู่วามนะ
เดี๋ยวเราต้องลองรสชาติอาหารดูก่อนว่าเป็นยังไง
อ่าถ้ามันผ่านเราค่อยซื้อกลับบ้านนะ เนี่ย
อืม
อาจจะซื้อขนมไทยกลับบ้านหน่อย อืม
เออมีอาร์ตอย่างนี้น่าทานแม่งน่าทาน
นี่ราคาน้ำ
เนี่ย
ประมาณนี้
ก็ราคาแบบ
เข้าไปเลยเหมือนคาเฟ่เลย
ทั่วไปเลยใช่ใช่
อันนี้มันจะเป็นแนวแบบคาเฟ่กับร้านอาหารเลยอะแบบผสมกันเลย อืมอ่ะประมาณนี้นะครับ
เดี๋ยวรอพี่ไป อาหารมาก่อนแล้วกันนะ ส่วนเมนูอะไรก็เนี่ยมีอาหารแบบมีอาหารทางเหนืออะไรด้วยเนี่ยเห็นปะ ราคาเนี่ยราคา น่าลองราคาแบบไม่ได้ เวอร์วังอะไรมาก
อืม
อันนี้พี่ก็น่าอยากสนใจเหมือนกัน
ตอนกี้เขาสั่งอันนี้ไปยำวุ้นเส้นกุ้ง
เนี่ยมียำหมี่เชียงรายตอนแรกนี่พี่กะจะเอาข้าวซอยไงแต่คุณพี่เขาบอกอันนี้พี่ก็เลยอ่ะอันนี้ก็แล้วกัน
อยากลองเมนูเดิม แต่เราไม่กินข้าวเหมือนเดิมนะ <laughs> กินกลับ
อืม
เมื่อกี้สั่งต้มยำไปไม่เอาข้าวว่ากลัวจุก
ดูโอ้ยน่าทานอ่ะรูปเนี่ยรูปน่าทานทุกอันเลย
แต่ดูว่าของตรงปกไหม รอก่อน
แต่ดูร้านเขาแล้วน่าจะ อ่า
อันนี้เรามาก็คือเขาจะมีมุมให้นั่งหลายที่เลยนะคะมีชั้นบนด้วยนะเมื่อกี้เขาถามว่า
ใช่เหมือนมีชั้น
เลือกได้เลยครับว่าจะนั่งตรงไหนมีข้างบนด้วยอ่า
เหมือนมีชั้นบนด้วย ก็คือมาพี่ว่าก็มาหลับได้สักงีบหนึ่ง
บรรยากาศข้างหน้าก็ดีเขาจัดสวนอะไรเงี้ย feel เหมือนถ้าเกิดใครเคยดูละครเมื่อก่อนสมัยก่อนเนาะ
อ่า
บ้านแบบว่าคุณหญิงคุณนายทรงแบบ
feel บ้านสไตล์ยุโรปเหมือนสมัย รัชกาลที่ห้าเนี่ยประมาณนั้น feel นั้น
ก็คือเพิ่งออกกำลังกายเสร็จเมื่อกี้เลยแล้วก็ ร้านอยู่ใกล้ๆกันเลยกับฟิตเนสขับมา2 นาทีเองอะ2 นาทีถึงแล้ว
ไม่นานแล้วหรอก
มาแล้วจ้ะทุกคนอันนี้ที่ลิกสั่งไปเป็นกระเจี๊ยบโซดานะคะ แค่การตกแต่งแก้วเขาก็คือเอาใจไปเลย ให้10 เต็ม10ชอบมากเลย
ถอดหน้ากากได้แล้วตอนนี้เรานั่งสองคนละ
อ่ะลืมไปชิม อ่ะชิมเลยนะ อืม อร่อย เออพูดถึงเขาไม่เคยกินเลยนะน้ำกระเจี๊ยบใส่โซดาครั้งแรกเลยร้านเนี้ยอร่อยดี สดชื่น
ไหนพี่ชิมมาเลย
ไม่หวานไปด้วยแล้วก็มีความหอมของกระเจี๊ยบ
พี่ไม่รู้ว่ารสคือพี่ไม่รู้ว่ากลิ่นกระเจี๊ยบเป็นยังไง
อืม ไม่หวานไปโอเคเลย
อืม ดีดี
เนาะ
ดี
เดี๋ยวลองพี่ต่อย
ของพี่
ต่อยสั่งน้ำหอมจันทร์
ใช่สั่งมาเออมันเหมือนชื่อร้านไงพี่ก็เลยคิดว่าเออถ้าเกิด
อืม
อยากลองดูอะว่าจะเป็นยังไง มาแล้วนะครับ อย่างที่เห็นเนี่ยเราสั่งไปประมาณนี้ไม่อยากสั่งเยอะมากเดี๋ยวกินไม่หมดนะ ตอนแรกว่าจะไม่เอาข้าวแต่ว่าก็มีต้มยำแล้วมันต้องสักหน่อย เดี๋ยวพี่ชิมน้ำพี่ก่อนเมื่อกี้ ลองอันนั้นไปแล้วใช่ไหมอะไรนะ
โซดากระเจี๊ยบ
กระเจี๊ยบโซดานะ
เออ <laughs> กระเจี๊ยบโซดา
อันนี้เป็นน้ำหอมจันทร์ที่สั่งไม่ใช่เพราะอะไรนะ
ขอชื่อ
ชื่อเหมือนร้านใช่แต่ กลิ่นมาละ อืมแปลกดีว่ะตอนแรกพี่นึกว่ามันจะเป็นน้ำแตงโมแต่เนี่ยมันลูกอะไรไม่รู้เหลืองๆแล้วก็
อ๋อลูกนี้เคยซื้อมากินไง ที่เปรี้ยวๆหน่อยอ่ะที่ซื้อมากินอ่ะ
อ๋อ ทงเทงฝรั่ง อ่ามันคือ
ที่เคยซื้อแมคโครอ่ะ
ทงเทงฝรั่งไงก็บอกอยู่
อ๋อ
อืม เหมือนเขาเอาผสมกันเหมือนเอา
สองอย่างนี้ผสมกันเหรอ
ใช่เอาแตงโมผสมกับทงเทงฝรั่งแปลกดีอะเล็ก
อืมหอมด้วยแปลกดี แต่ก็มีกลิ่นของแตงโมอยู่นะน้ำแตงโม
อืม
อืมอืมอร่อยอร่อย
อ่ะ อันเนี้ยคนไทยเรียกทงเทงฝรั่งใช่ไหมแต่ว่า ถ้าแบบมีชื่อนึงก็คือ passion fruit นะ แฟชั่นน่าจะ passion fruit
ไม่ใช่เกรปฟรุตเหรอ
อืม เออเออเกรปฟรุตเออเกรปฟรุตนั่นแหละเกรปฟรุตนั่นแหละ
มันจะมีชื่อเกรปฟรุตอะไรต่ออีกสักอย่าง
มันคือธงเทงฝรั่ง อ่ะเดี๋ยวเรายังไงเราจะเอา ต้มยำก่อนไหมหรือยังไง
เอาสปาเกตตี้ก่อนอยากกินเหมือนกันแล้วเนี่ย
อ่าสปาเกตตี้ของพี่สปาเกตตี้อะไรไม่รู้พี่สั่งไป สปาเกตตี้กุ้งมะผัดขี้เมากุ้งใช่ใช่ใช่ ได้กลิ่น
สปาเกตตี้ผัดขี้เมากุ้ง
ใช่ได้กลิ่นของผัดขี้เมาเลย
จริงหอมเขาใส่ถั่วฝักยาวด้วยอะเพิ่งเห็น
อืม ดี
คือถ้าพี่ต่อยยิ้มอะจะรู้เลยว่าอร่อย แบบแค่อืมแล้วก็ยิ้มอะอันนี้คือรู้เลยว่าเอ้ยอร่อย
อืมผมนะอืมอ่ะอืม
แต่ถ้าอะไรที่พี่ต่อยบอกว่าอ่ะพอใช้ได้ <laughs> ก็คือรู้กัน
รู้กันนะ ใช้ได้คือรู้กันก็กินได้แหละอะไรเงี้ย
อืม เพราะว่ามันรสชาติมันเป็นอะไรที่แบบความชอบแต่ละคนจริงๆ
เออมันวัดไม่ได้หรอก
อืม
อย่ามาเอาพี่เป็นมาตรฐานพี่ไม่ใช่เชฟ
อืม แต่แค่จะถ้าเกิดเห็น react พี่ต่อยแล้วก็เออรู้เลยว่าเออเนี่ยน่าจะถูกรสชาติน่าจะถูกกับคุณที่คุณชอบ
อืม
อ่า
อร่อย
อ่ะ อายำก่อนก็ได้อ่ะ
อร่อย
อันนี้ยำวุ้นเส้นกุ้งเพราะว่าเป็นคนชอบกินยำวุ้นเส้นกุ้งมากนะ
พี่พี่จะเน้นวุ้นเส้นเยอะๆนะ
ทำไมเขาเป็นคนอย่างนี้
อ้าวเขาเก็บเงินวุ้นเส้นไงเออ อืม ต่อไปดูกันอืมนี่คืออะไร
อืม
ดีนะ
ก็คืออร่อย
เออ เดี๋ยวพี่จะ ต้มยำสักหน่อยนะต้มยำกุ้ง
ไปเป็นไงบ้าง
อ่าดูครับใช่ไหมคุณจะเห็นนะมุมนั้น
เห็นเห็นเห็นนี่คนหน่อย
ปุ๊บนี่นะ
ใช้พริกแห้งด้วย
อืม แค่กลิ่นก็กินขาดละ เดี๋ยวเดี๋ยวใครดูช่องเรานี่ก็เปิดไอ้นี่เลยนะฟังก์ชันกลิ่นด้วยนะมันจะมี อ้าว เดี๋ยวนี้มันมีแล้วนะฟังก์ชันกลิ่นอะ รับกลิ่นไง
เร็วๆพี่ต่อยตักเร็ว
ก็นี่ไง ก็เปิดอ่ะคุณบอกให้ตักให้ดูอ่ะ
ๆตักเห็นแล้วใส่ถ้วยเร็วเขาหิวข้าวแล้วเนี่ย
โอเค อ่า อ่า พี่ต้องเลือกก่อนว่าพี่จะเอาอะไร นี่ เอาน้ำหน่อย โอเคเลย อืม อืม
ดูอื้มทุกอันเลยอ่ะพี่ต่อยแสดงว่าอร่อย
ก็อร่อยอ่ะเอออืม อืมร้อน ไปเดี๋ยวไปกินละ นี่เราสั่งแค่นี้
อืมสั่งแค่นี้ก่อน
อืม
เดี๋ยวไว้เก็บไว้ค่อยกินนี่ด้วยไอติม ของหวานน่ากิน
คุณจะกินไอติมอีกเหรอ
ไอ ก็เขาดู ad โฆษณามาหน้า feed ก็คือของหวานนี่แหละไอติม <laughs> น่ากิน อร่อยทุกคนมาลอง อืม อืม อร่อยทุกอย่างเลย เดี๋ยวไปกินก่อนนะเดี๋ยวมาอีกทีหนึ่ง มาแล้วจ้า อันนี้เป็นเมนูดาวเกี้ยวเดือนนะคะ ข้างล่างเป็นแครกเกอร์ ข้างบนก็อะไรทุกคนจำไม่ได้แล้วเมื่อกี้เขาบอก
เป็นเหมือนบัวลอยไข่หวานบ้านเราเขาเรียก
อ่า แล้วข้างบนเป็นฝอยทอง
คน อ่า
อุ้ยต่อเอากินแบบตัดกันอย่างนี้ลงมา อย่าเอาออกดิ
อ๋อ
เอ้ย
มันตัดไม่ได้เห็นป่ะมันโยก
คุณกินข้างล่างก่อนอย่าง
กินข้างล่างก่อนคุณตามหลักการมันใช่มันต้องกินข้างบนก่อนพี่เออ
ฝอยทอง เอาฝอยทองให้เขา
อ่า เดี๋ยวค่อยแบ่งไง
หน่อยมันบนเนี้ย
อ่า คนละครึ่งเลยนะครับ
ไม่ไม่กินนี้ก่อนนี้กินนี่เดี๋ยวละลาย
เออเดี๋ยว
ชิมก่อนละ
รู้แล้วเดี๋ยวไม่พี่ยังไม่นั่น
เขาจะชิมแล้วเขาไม่รอคุณละ
เอ้ย อันนี้เป็น ไอศกรีมใช่ป่ะ ไอศกรีม แล้วก็อันนี้เป็น บัวลอยไข่หวานแล้วก็ข้างล่างเป็นแครกเกอร์แครกโอ้แข็งเป๊กเลย
บัวลอย
แครกเกอร์แข็งเป๊กเลยอ่ะ อ่า แล้วแครกเกอร์นะ โอ้แข็งว่ะ
กินผสมกัน
มาละ ส่วนข้างล่างสุดอันนี้กินไม่ได้นะเป็นถาด
แหมยังจะเล่นอีก
แครกเกอร์อร่อยดีว่ะ อร่อยดีอ่ะ อืม ก็อร่อย
อื้มทุกอันเลยว่ะตั้งแต่กินเนี่ยร้านเนี้ย
ก็มันอร่อยไง
อร่อย
อร่อยครับเอาไปเลยอันนี้ของคุณลิเขาไง
ไม่อันนั้นก็ของเขาด้วย
อ่า
สั่งคู่อันสั่งคู่ กินด้วยไงเขาจะกินด้วย
อร่อย
อืม
อร่อยเลย
อร่อย
รสชาติมันไม่ได้แบบหวานไปอ่ะ
อืมไม่หวานเจี๊ยบอ่ะ อืม ดีอ่ะ
อืม อันนี้ กระต่ายหมายจันทร์นะเขาตั้งชื่อพี่ไม่ได้ตั้งเองหรอก เดี๋ยวพี่จะดูทรงแล้วน่าจะเป็นไอติมมะม่วงเห็นปะมีมะม่วง
มีข้าวเหนียวด้วย
มีขนมปัง
นี่ข้าวเหนียวนี่ข้าวเหนียวนี่
ข้าวเหนียวมะม่วง
คิวข้าวเหนียวมะม่วงแหละ
ส่วนนี้ก็ดอกซากุระนะไม่ใช่หรอกดอกอะไรไม่รู้ อันนี้เป็น
มะม่วงกวน
มะม่วงแผ่น
มะม่วงกวน
มะม่วงกวนแล้วก็
ดอกอัญชัน
อันนี้ก็น่าขนมแบบไทยๆ
อ่า อุ้ยสวยอะชอบ อ่ะเราต้องเอาดอกไม้ออกก่อน
อืม
อร่อยปะ แย่งกันกินแล้วเนี่ย
นะ
แย่งกันกินแล้ว
อร่อยว่ะเนี่ย
อืม
เขาบอกสิ
เยี่ย อันนี้ขายดีเขาบอก
ตอนแรกสั่งแค่นี้ใช่ไหม แล้วเขาแนะนำนี้ก็เลยอ่ะลองดูอืม
เขาบอกว่ามาร้านนี้ต้องกินนี้นะครับ
สมคำล่ำลือ
อืม
อร่อยอร่อย
ชื่อกระต่ายหมายจันทร์ใช่ปะ
อืม
ดีงาม
หมดภายในไม่ถึง10 นาทีนะก็ ไม่ใช่หรอกที่รีบนะ รีบ แต่จริงๆคืออร่อยไงแย่งกันกิน พอละวันนี้
เดี๋ยวพาไปดูข้างนอกก่อนบรรยากาศข้างนอก
เออเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายข้างนอกไม่กล้าทีแรกไม่กล้าถ่าย
เออ
ร้านเขาหรูไงดูหรู เออไม่ถ่ายดีกว่า นะ
ไป หมดไปเท่านี้ โอเคเลยกินหลายอย่าง
อัน หน่อยๆเอง
อืม ดีไว้มารอบหน้าเรามาซ้ำอีก
บรรยากาศร้านเมื่อกี้ตอนเข้ามาพี่ไม่ได้ถ่ายนะเนี่ยบรรยากาศประมาณนี้ ถ้าใครอยากถ่ายรูปก็ได้แหละเขาไม่ได้ว่าหรอก
นี่ไงเป็น feel นี้ นี่มีชั้นบนด้วยนะ ข้างบน
เนี่ย โรงแรมก็อยู่เนี่ยน่าจะเจ้าของเดียวกัน เดี๋ยวไปละนะเจอกันคลิปหน้าไป
บรรยากาศคุ้นๆนะ
มาอีกแล้ว ร้านนี้ก็ซ้ำนะเพิ่งมาเมื่อ
เมื่อวานซืน
วันก่อนก่อน
พนักงานจำได้นะเขาพอเราเปิดเข้ามาพนักงานถามเลยว่าวันนี้นั่งตรงไหนคะ เขาจำได้ด้วยอ่ะ
ก็จำได้ก็แต่งชุดฟิตเนสขนาดนี้ปกติมาร้านนี้เขาแต่งอย่างนี้ป่ะล่ะ
ใช่น่าจะมีแค่คู่เราอะที่ใส่ชุดฟิตเนสมากินข้าว
เออ วันนี้ก็เลยแบบสั่งเมนูอื่นบ้าง อันนี้ต้มยำกุ้งเอ้ยไม่ใช่ต้มยำปลากระพง
เปลี่ยนเมนู ไม่ ต้มยำปลากระพงน้ำข้น
น้ำข้น แล้วอันนี้เป็น
ผัดไทยชาววังห่อไข่
อ่า
แล้วก็มีน้ำนะ อันนี้น้ำ1แถม1ทุกคน มันจะมีโปรอยู่ว่าน้ำอันไหนจัดรายการ1แถม1อยู่
อืม
ของพี่ต่อยเป็นน้ำอัญชันเนาะ
มันมีชื่ออยู่อะที่จำไม่ได้
ยามเย็น
ยามเย็นยามเย็น
อ๋อแต่ชื่อน้ำค่ะ
นะครับ
อุ้ยน่ากิน
ของพี่น่ากินคนเดียว
ขอบคุณค่ะ อันนี้ข้าวซอยไก่โคตร
อ่า วันนั้นพี่อยากกินแต่ว่า
เรามาตามเก็บอีกรอบ
เรามันกินทีเดียวหมดเลยมันไม่ไหวอ่ะก็เลยอ่ะ
กินกินไม่จุ
เอาละเดี๋ยวพี่ไปกินดีกว่าพี่ไม่กินให้ดูแล้วกันให้ดูว่าพี่มากินอะไรซ้ำพอ
หาให้รู้ว่าอร่อย พี่ต่อยเลยมาซ้ำอ่ะไปเดี๋ยวไปกินนะทุกคน ก็คือสรุปคือร้านนี้อร่อยจริงๆ อร่อยทุกอย่าง ใครแวะมาเชียงรายก็ลองมาดูได้นะคะร้านนี้เนาะ
ร้านชื่ออะไรนะ
ร้านชื่อว่า
หอมจันทร์
จันหอม
หอมจันทร์
อ๋อหอมจัน ร้านชื่อว่าหอมจันนะคะ ลองมากันได้
ร้านหอมจันทร์
ไปแล้วจ้า ไปกินก่อนแล้ว บ๊ายบายทุกคน
ใครอยู่กรุงเทพที่อยากกินก็บินมาชั่วโมงครึ่งนะ มาลงสนามบินแล้วก็
เออ อยากบอกว่าน้ำนี้ก็อร่อย เป็นนมเปรี้ยวแบบนมเปรี้ยวทาซาอร่อยดี
ชื่ออะไรเนี่ย
จำชื่อไม่ได้ <laughs> อยู่ในโปร1แถม1อะไรสึสั่งอันนี้มา ไปแล้วทุกคนไปกินก่อน
พี่กิน พี่กิน
นี่ปลากระพงน้ำข้น